เขาให้หักครึ่ง นี้เห็นไหม นี่ ก็กินได้แล้ว
ตะเกียบมันสั้นอย่างนี้
ยัง
เรื่องมันเกิดขึ้นสองวันที่แล้วค่ะ ที่พวกหนูได้ทำคอนเทนต์หักตะเกียบลง TikTok ไปค่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นหนูได้จองบุฟเฟ่แซลมอนไปนะคะ หนูก็เลยได้เข้าไปที่ทางร้านปกติเลยค่ะ หนูก็ไปนั่งรอไอ้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็สั่งของพี่พนักงานค่ะ แล้วในระหว่างที่หนูนั่งรอค่ะ หนูก็เลยคิดขึ้นว่า เอ้ย แบบหนูอยากเล่นกับตะเกียบไอ้ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูเห็นคอนเทนต์ตรงนี้มาจาก TikTok อะค่ะ ก็เลยเห็นว่าแบบอยากสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็เหมือนเขาอยากแกล้งหนูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยได้ยกมือขึ้น ขอพี่พนักงานว่าพี่พนักงานว่าพี่คะหนู รบกวนขอตะเกียบหน่อยค่ะ แล้วพี่เขาก็เลยเดินเอามาให้หนูค่ะ หนูก็เลยบอกว่าหนูขออนุญาตทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตะเกียบนะคะ หนูก็โชว์ให้พี่เขาดูค่ะ พี่เขาก็รับทราบค่ะ พี่เขาก็อ๋อโอเคค่ะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเป็นคลิปตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ แล้วคือคลิปที่เป็นดราม่าก็คือคลิปที่หนูไปรบกวนเวลาของพี่พนักงานนะคะ คือหนูได้ยกมือเรียกพี่พนักงานขึ้นนะคะว่าไอ้พี่คะไอ้แล้วพี่เขาก็เดินมาหาหนูค่ะ คือเราคุยกันกับพี่พนักงานนะคะ เหมือนพี่เขาก็รู้ว่าหนูทำคอนเทนต์ลง TikTok อย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็รับทราบค่ะ แล้วพี่เขาก็รอแบบรอสอนหนูในการหักตะเกียบอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่เขาก็เอาตะเกียบมาให้หนู แล้วก็บอกว่า เอ้ย มันหักอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยหัวเราะขึ้นมา แล้วทีนี้ในในการหัวเราะนั้นนะคะ ไม่ได้เจตนาที่จะแกล้งพี่พนักงานหรือว่าคำขันที่ทำให้พี่เขาแบบน่าเสียหรืออะไรค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็รับทราบว่าพวกหนูทำคอนเทนต์แล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ พี่เขาหลังจากที่ถ่ายเสร็จนะคะ พวกหนูก็เลยขอบคุณพี่เขาค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ พอดีพวกหนูทำคอนเทนต์ลง TikTok นะคะ พี่เขาก็โอเคค่ะ พี่เขาก็เดินไปเสิร์ฟอีกโต๊ะนึง แล้วพี่เขาก็เดินกลับมาหาพวกหนู แล้วเราก็แบบยิ้มให้กันเนี้ยค่ะ แล้วคือพวกหนูก็โชว์ให้ดูว่าแบบคลิปลงประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ พี่เขาก็โอเคค่ะ รับทราบค่ะ ก็เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่พวกหนูอยากออกมาพูดก็คือ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่จะไปแกล้งพี่พนักงานหรือว่าจะทำให้พี่เขารู้สึกไม่ดีค่ะ คือเจตนาของพวกหนูก็คือ พวกหนูแกล้งกันสองคนเนี้ยค่ะ เหมือนเขาแกล้งหนูเนี้ยค่ะ แล้วเราก็ได้ขออนุญาตพี่พนักงานแล้วเนี้ยค่ะ
อืมเราอยากจะขอโทษพนักงานหรือขอโทษร้านยังไงบ้างไหมคะ
อยากจะขอโทษค่ะ คือหลังจากที่เกิดเหตุดราม่าขึ้นนะคะ หนูก็ได้ไปหาพี่พนักงานเมื่อวานค่ะ พี่พนักงานคนที่อยู่ในคลิปค่ะ หนูก็ได้ไปหาพี่เขาแล้วก็ซื้อขนมไปให้พี่เขาค่ะ หนูก็ไปถามทางร้านว่าแบบพี่เขาอยู่ไหมคะ แต่ว่าทางร้านบอกหนูว่าตอนนี้พี่เขาไม่ได้มาทำงานค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาอีกหลายวันเลย หนูก็เลยได้ฝากขนมไปขอโทษพี่เขาค่ะ แล้วก็หนูก็ขอโทษพี่พนักงานคนที่รับของกับหนูว่าแบบขอโทษที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนที่หนูหักตะเกียบของทางร้านไป หนูก็อยากจะขอโทษที่หนูทำลายทรัพย์สินของทางร้านค่ะ หนูได้ขอโทษกับพี่พนักงานไปแล้ว แต่ว่าหนูก็อยากจะขอโทษผ่านสื่อด้วยเผื่อทางร้านผ่านมาเจอหนูขอโทษที่หนูทำคอนเทนต์แบบนั้น แล้วก็ทำให้ทุกคนมองว่าแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ พวกหนูก็เลยอยากออกมาพูดแล้วก็มาขอโทษค่ะ